สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Took อีกนะคะ ในวิชาสุขศึกษานะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ จากที่เราได้เรียนกันไปถึงเรื่องอวัยวะภายในนะคะ ลักษณะหน้าที่และการดูแลรักษาแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะพานักเรียนไปลองทำแบบฝึกหัดกันดู ตามกันไปเลยค่ะนักเรียน ในการทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนสัปดาห์นี้ก็จะให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่2 3 4 แล้วก็5นะคะ ในหน้าที่2นะคะนักเรียนรู้จักอวัยวะภายในนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยบอกชื่อหน้าที่ของอวัยวะภายในต่างๆนะคะ ตามรูปภาพที่มีอยู่นะคะ บอกว่าที่ชี้ไปนั้นน่ะคืออวัยวะใดในร่างกายแล้วก็มีหน้าที่อย่างไรนะคะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 7 ชนิดนะคะนักเรียนในหน้าที่2นะคะ ส่วนในหน้าที่3นะคะนักเรียนเป็นการดูแลรักษาอวัยวะภายในนะคะนักเรียนจะเห็นว่าภาพแรกนั้นจะมีนักเรียนหญิงเนี่ยนั่งทานอาหารอยู่ เขาก็เขียนว่านิดชอบกินแกงกะทิปลาทอด อาหารทะเลและขนมหวาน แสดงว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยกินอาหารที่มีไขมันสูงนะคะนักเรียนก็ไปดูนะคะว่าพฤติกรรมที่กินอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่ออวัยวะใดนะคะ และวิธีการดูแลรักษาเนี่ยควรจะทำอย่างไร ในรูปภาพข้อที่2นะคะ จะเห็นว่ามีภาพผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ได้ใช้กำปั้นเนี่ยกระแทกไปที่ศีรษะนะคะ ทะเลาะกันแล้วก็ทุบหัวหนุ่ยอย่างแรงเลย พฤติกรรมที่ส่งผลเสียก็คือการใช้กำปั้นกระแทกศีรษะ อวัยวะที่ได้รับผลกระทบคืออะไร นักเรียนก็ลองไปหาดูนะคะในหนังสือนะคะ แล้วก็ดูว่าวิธีดูแลรักษาอวัยวะนั้นเนี่ยควรทำอย่างไรนะคะ เช่นเดียวกับข้อ3นะคะ สูบบุหรี่นะคะ การสูดดมควันบุหรี่เข้าไปพฤติกรรมที่ส่งผลเสียนะคะ ส่งผลกระทบต่ออวัยวะใดนะคะ เช่นเดียวกันกับนะคะหน้าที่4นะคะ ข้อ4 ข้อ5 และก็ข้อ6นะคะ นักเรียนก็เลือกดูจากภาพนะคะ อย่างข้อ4เนี่ยเขาก็บอกว่าจากภาพภูผาป่วยเป็นไข้จึงไปหยิบยามากินเอง กินหมดเลยดีกว่าจะได้หายเร็วๆ พฤติกรรมที่ส่งผลเสียคืออะไรคะนักเรียน ก็คือกินยามากเกินไปนะคะ อวัยวะที่ได้รับผลกระทบคืออะไร นักเรียนก็ลองไปดูนะคะ ในหน้าที่นะคะ ในวิธีการดูแลรักษานะคะ ว่าถ้ากินยามากเกินไปเนี่ยมีส่งผลกระทบต่ออะไรนะคะ นักเรียนก็เลือกตอบคำถามดู ส่วนในหน้าที่5นะคะนักเรียน นะคะเขาถามว่านักเรียนคิดว่าถ้าเราดูแลอวัยวะแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งจะส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆหรือไม่นะคะนักเรียนคะอวัยวะของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลายอย่างทั้งอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในนะคะสำหรับอวัยวะภายในนั้นนักเรียนในแต่ละส่วนเนี่ย ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะแต่แต่ละส่วนเนี่ยก็จะต้องมีการเชื่อมโยงนะคะการดูแลรักษา นะคะแล้วก็มีการทำงานที่ส่งผลให้เราเนี่ย มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแต่ถ้าเราเนี่ย ดูแลแค่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงและอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะนักเรียนก็ลองเลือกตอบคำถามดูนะคะส่วนภาพข้างล่างนะคะภาพข้างล่างนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาจะเป็นการทำผลงานนะคะการทำผลงานตัวอย่างผลงานก็นักเรียนก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะนักเรียนก็ดูไปนะคะให้ความรู้ไปนะคะเป็นเรื่องของ การวาดรูปไตนะคะมีอยู่สองข้างนะคะ ครูขอเพิ่มเติมแบบฝึกหัดอีก2หน้านะคะนักเรียนนะคะแบบทดสอบนะคะ ประจำเรื่องที่1นะคะหน้า6นะคะนักเรียนก็วงกลมล้อมรอบตัวเลขนะคะหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะส่วนหน้า7นั้นก็ให้เรียนตอบคำถามนะคะ ตามรูปภาพนะคะเพิ่มให้อีก2หน้านะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องทำ แบบฝึกหัดในหน้าที่2 3 4 5 6 แล้วก็7นะคะในสัปดาห์นี้นะคะนักเรียน ในเรื่องการทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนในเล่มนี้นะคะนักเรียนถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ย ไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะหนังสือเรียนสุขศึกษาพละศึกษาในชั้นป .2 เนี่ยนะคะนักเรียนจะมีคำตอบให้นักเรียนทุกข้อนะคะในแบบฝึกหัดแต่ละหน้านะคะนักเรียนในสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ